ไปต่อกันที่หลาย ๆ พื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ท้ายอ่างนะฮะในลุ่มน้ำลำเชียงไกรตอนล่างตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบ หลังจากที่สถานการณ์น้ำใน ลำน้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยนะฮะตอนนี้น้ำแห้งไปหมดแล้ว
ค่ะ
เหลือประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
มวลน้ำที่ไหลออกมาหลายร้อย ลูกบาศก์เมตรเนี่ยล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะฮะก็
อา
เข้าท่วมพื้นที่ท้ายอ่าง
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็บอกว่ามวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนี้แหละฮะคุณผู้ชมใช้เวลาเดินทางนะฮะหลากเข้าท่วมหลายอำเภอเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยผ่านไปแล้ว13 วันน้ำนี้ก็ไปถึงอำเภอประทายฮะทะลักเข้าท่วมวัดพระสงฆ์ก็ต้องเร่งอพยพออกจากวัดเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
กรณีที่มวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างซึ่งอยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับได้ล้นออกมานะฮะคุณผู้ชมครับไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆที่อยู่ท้ายอ่างเก็บน้ำในช่วงของวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ทำให้ชาวบ้านในหลายอำเภอก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับถูกน้ำไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและนาข้าวได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
ค่ะซึ่งน้ำจากลำเชียงไกรเนี่ยก็กว่าจะใช้เวลาเดินทางมาถึงที่อำเภอประทายเนี่ยก็จะต้องผ่านอำเภอต่างๆนะคะเป็นระยะทางโอ้โหหลายสิบหลายร้อยกิโลเมตรเลยใช้เวลากว่า 13 วันค่ะน้ำเนี่ยได้ไหลเข้าท่วมภายในวัดคงคาอุดมเขตที่บ้านตูมหมู่ที่ 11 ตำบลตลาดไทรอำเภอประทายเรียบร้อยแล้วนะคะวัดแห่งนี้อยู่ติดกับลำน้ำลำสะแทดค่ะขณะนี้ปริมาณน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมภายในวัดระดับความสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตร ทำให้พระภิกษุสงฆ์ต้องเร่งขนข้าวของอพยพหนีน้ำท่วมออกจากวัดกันหลังจากที่ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
เช่นเดียวกับบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ติดกับลำน้ำลำสะแทดนะครับก็ถูกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมสูงเช่นเดียวกันครับแม้กระทั่งผู้ประกอบการแพท่องเที่ยวที่อยู่ติดกับลำสะแทดที่ถูกน้ำท่วมสูงเนี่ยทำให้ไม่สามารถเปิดบริการท่องเที่ยวได้ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ของอำเภอประทายเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากลุ่มน้ำลำเชียงไกรนะที่ไหลลงลำสะแทดจึงทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอำเภอประทายก็ได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ติดกับลำสะแทดนะครับเตรียมอพยพข้าวของหนีขึ้นที่สูงด่วนหลังปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องครับ
ค่ะ